ก็ต้องดูลูกเขาดิ เราไปยุ่งอะไรเขาอ่ะ อ้าวเฮ้ย อ้าวถ่ายเนี่ย ไม่เห็นวะ จะเห็นได้ไงถ่ายไปทางนู้น <laughs> เนี่ยนี่ถ่ายรูปแล้ว เอาใหม่พี่หมู เอาใหม่ เอาตัวนี้ เมื่อกี้ไม่ค่อยชัด เขาแถวอย่างเมื่อกี้ เออ ชะอำ วันที่ 5 กันยายน 2563 ลมแรงมากลมตึงเลย แต่ลมมันไม่สดชื่นว่ะลมมันเหนียวเหนียว ลมทะเลนะพอแล้ว